ครับนี่ก็เป็นการเลี้ยงมดแดงนะครับเนี่ยยามมื้อเช้าเราเอาอาหารมาให้เขาจั่งซี้ครับ ผมเอาเศษกระดูกไก่กับก้างปลาทูมาให้นะครับ ยามมื้อเช้าเราเอาใส่ในนี่เขาก็สิมาอยู่ในขวดนะครับ ก็สิกลายเป็นฮังเขาเนี่ย เห็นบ่ มดสิเข้ามาอยู่ในขวด อันนี้เราบ่ได้จับเขาไปนะครับ แต่ว่าเขาเข้ามาอยู่เองนะครับ นี่คือการเลี้ยงมดแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ นี่เห็นปะ เขาสิเข้ามากินอาหารยามมื้อเช้า นี่ก็เป็นวิธีหลอกล่อให้เขาเข้ามาอยู่ในฮังจำลองที่เราเฮ็ดเป็นฮังขวดนะครับ เวลาเราเก็บไข่ก็สามารถที่จะเปิดไต้ขวดตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ ก็เอาอาหารล่อเขาเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ นี่เห็นปะพี่น้อง มีอยู่หลายฮังเลยครับที่ผมเฮ็ดไว้ ตัวนี้มดก็หลายร้อยโตนะครับ เข้ามากินอาหารอยู่ในนี้ นี่ มื้อหนึ่งก็มาเฝ้าไว้ มื้อหนึ่งก็กิน เขาก็สิกัดกิน กินจนหมดครับ เวลานั้นเราก็เปิดออกทางนี้ นี่คือการเลี้ยงมดครับ